ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้ เดินทางมาจากเชียงใหม่ประมาณ 1,000 กิโลว่าสั้น <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดคูเดื่อจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เรามากิน แพ น้องเพชร เราสั่งไป 3 อย่าง มีกุ้งมะนาว ตำปูปลาร้าเอ้ยตำกุ้งสด แล้วก็ ต้มแซ่บ รวมมิตรนะครับ สั่งมาตอนนี้สั่ง 3 อย่าง กว่าจะเดินทางมาได้นี่ขอบอกว่า ยางรั่วไป 1 เส้นนะครับโอเค ขับรถมานะครับ ไม่ได้บินมาวันนี้บ้างโอเคเดี๋ยวมาชิมกันเลย อันดับแรกนี่เลย กุ้ง แช่น้ำปลา พูดได้คำเดียว อร่อยมาก อร่อยจนตากล้องกลืนน้ำลายตรงนี้นะ <coughs> อันที่สองอันที่สอง ตำกุ้งสด มีคนก็ถามว่า ทำไมมาอุบลต้องมากินกุ้งสดมึงไม่ไปกินทะเลวะ มันคนละฟิลนะ ฝากมาให้คิด <laughs> ใจไล่ อร่อยด้วย หาดคูเดื่อ ตอนเย็นวันนี้ว่าจะ พาเพื่อนมา ที่นัดกันไว้ไม่ได้เจอกันมา 6-7 ปีแล้ว แต่เพื่อนพอดีมันไปซื้อวัวอาจารย์น้อยเขาเรียกอาจารย์น้อย ฉายาพอน้อย ขอจริง มันไม่ถึงว่ะ
Okay.
อร่อย เดี๋ยวไงขอกินก่อนแล้วกันนะโอเคบาย